สวัสดีวันนี้เปิดภาพมากับใบโหระพามนเชื่อว่าหลายๆบ้านมีติดบ้านและรู้จักเป็นอย่างดี แต่เชื่อหรือไม่ว่าหลายๆคนอาจจะไม่รู้ประโยชน์ที่มีมากกว่าใส่เป็นเครื่องเคียงในอาหาร ฟังให้จบกับคลิปวิดีโอนี้กับสามสูตรดีๆสำหรับแก้ปวดฟัน ลดเหงือกบวม ต้านมะเร็ง ช่วยระบบย่อย ช่วยเจริญอาหาร ช่วยทำให้ปัญหากรดไหลย้อนหายไป ช่วยลดบวมจากแมลงสัตว์กัดต่อย ลดอักเสบจากอาการแผลเป็น ฟังให้จบกับสามสูตรดีๆของใบโหระพา
ก่อนชมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เข้าสู่ขั้นตอนการใช้ใบโหระพาเพื่อแก้ปวดฟันลดเหงือกบวมลดกลิ่นปากเลยค่ะ ใช้ใบโหระพากลางอ่อนกลางแก่ประมาณหนึ่งถ้วยตวงเติมน้ำเล็กน้อยใส่ลงไปในโถปั่น หากบ้านไหนไม่มีโถปั่นใช้ครกตำได้นะคะ และนำมากรองใช้เฉพาะส่วนน้ำ สำหรับสูตรแก้ปวดฟันลดเหงือกบวมลดกลิ่นปากสูตรนี้ทำหนึ่งครั้งแนะนำให้ใช้ได้ประมาณ หนึ่งถึงสาม วัน ส่วนขั้นตอนวิธีการใช้แก้ปวดฟันใช้ร่วมกับสำลีหรือคัตเติ้ลบัดโดยวิธีการจุ่ม จุ่มน้ำใบโหระพาแล้วแหย่รูฟันหรือบริเวณที่ปวด ถ้ามีอาการเหงือกบวมแนะนำให้กลั้วปากได้เลย ทำแบบนี้ประมาณ สามถึงห้า ครั้งอาการปวดฟันหายสนิท ส่วนคนที่มีอาการเหงือกบวมจะช่วยขับส่วนที่อมเลือดอมหนองหายไปค่ะ ลองดูกับสูตรง่ายๆ แล้วไปต่อสูตรที่สองสูตรสองใช้ทำเพื่อทานต้านมะเร็งแก้ไอแก้เจ็บคอเจริญอาหารลดกรดไหลย้อน ใช้ใบโหระพากลางอ่อนกลางแก่ประมาณหนึ่งถ้วยตวงและขิงประมาณห้าแว่น เติมน้ำลงในหม้อต้มประมาณครึ่งลิตร ทำการเปิดไฟแรงๆให้น้ำเดือด หลังจากที่น้ำเดือดจึงทำการเติมขิงและใบโหระพาลงไปคนเล็กน้อย ปิดฝาหม้อและปิดเตาเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสำหรับสูตรที่สองน้ำขิงใบโหระพาเรียบร้อยแล้วค่ะ ทานตอนช่วงร้อนๆ เน้นว่าร้อนๆดี ดีช่วยป้องกันมะเร็ง ช่วยให้เจริญอาหาร ช่วยกรดไหลย้อนที่เป็นหายไป ทานก่อนมื้ออาหาร ห้าถึงสิบห้า นาทีทุกๆเช้าเย็น เช้าเย็น ทานตอนช่วงร้อนๆค่ะ หอมมากนะ มันบอกเลยร้อนร้อนได้ใจค่ะ และถ้าใครนะคะที่มีอาการไอร่วมด้วยแนะนำให้ทานตอนช่วงอุ่นๆ ให้อุ่นกว่านี้นิดนึงแล้วเติมน้ำผึ้งใส่ลงไปประมาณครึ่งถึงหนึ่งช้อนชาจะช่วยลดอาการไอช่วยลดอาการอักเสบของลำคอให้หายไป หลายๆคนนะคะ สูตรนี้อยากแนะนำจริงๆสำหรับ ใบโหระพา แล้วไปต่อในสูตรที่สามค่ะ ไปต่อกับสูตรที่สามเพื่อลดอาการคันบวมจากแมลงกัดต่อยแพ้อักเสบมีหนองใช้ใบโหระพาประมาณ เจ็ดถึงสิบ ใบโขลกให้ละเอียดตามที่เห็นในคลิป แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย สามารถที่จะนำไปใช้ได้ หรือถ้าใครอยากจะใช้ทำเป็นลูกประคบ ตักใส่ผ้าขาวบาง ทำการมัดเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อย ส่วนขั้นตอนวิธีการใช้สำหรับคนที่โดนแมลงสัตว์กัดต่อยมีแผลเป็นมีแผลอักเสบ ใช้วิธีการประคบแบบนี้ได้เลยในส่วนที่มีอาการปวดบวมอักเสบจากแมลงสัตว์กัดต่อยและรอยแผลเป็นค่ะ ขั้นตอนวิธีการใช้ง่ายๆแบบนี้พักทิ้งไว้นี่นะคะ ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที อาการบวมอักเสบจะหายไป คนที่มีอาการบวมหนองจากแผลเป็นใช้ดีจริงๆค่ะ สูตรง่ายๆจากแค่ใบโหระพา ถ้าชอบคลิปดีๆและสาระดีๆ จากการนำสมุนไพรเพื่อใช้เป็นทางเลือกในการรักษาโรค อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์สาระดีๆของมันไว้ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสำหรับประโยชน์ดีๆของใบโหระพา สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ